เฮ้ยสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้มาพูดคุยเรื่องที่เกมเมอร์หลายๆ คนน่าจะเคยเจอ ภาวะหมดไฟในการเล่นเกม หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Gaming Burnout นั่นเอง เคยเป็นกันไหม แบบที่เคยติดเกมหนักมากแต่จู่ๆก็รู้สึกเบื่อ ไม่อยากเล่น หรือเล่นแล้วไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน วันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขยังไงให้กลับมาสนุกกับเกมได้อีกครั้ง โอเคก่อนอื่นเลยขอถามเพื่อนๆที่กำลังฟัง เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหม เปิดเกมมาแต่ไม่รู้จะเล่นอะไรดี มีเกมเต็ม ID Steam PS5 Switch แต่พอเปิดมาก็ปิดไปเฉยๆ เล่นได้แป๊บเดียวก็เบื่อ รู้สึกเหมือนเล่นไปงั้นๆ ไม่มีแรงจูงใจ หรือบางคนหนักกว่านั้นคือหงุดหงิดกับเกมที่เคยชอบ แบบแพ้เกมเดียวก็หัวร้อน ปิดเกมหนีเลย อันนี้แหละที่เรียกว่าหมดไฟ แล้วปัญหาคือมันไม่ได้เกิดแค่กับเกมเดียวนะ บางทีหมดไฟกับเกมนี้ ก็พานหมดไฟกับเกมอื่นไปด้วยเลย เหมือนสมองมันล็อกไปแล้วว่า ไม่อยากเล่น แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ เอาจริงๆมันมีหลายปัจจัยเลยนะ อย่างเช่น 1. เล่นเกมเดิมซ้ำๆจนเบื่อ อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยบางคนเล่นเกมเดียวมาหลายเดือนอย่างพวกเกมออนไลน์ MOBA หรือเกมที่ต้องฟาร์มหนักๆ พอเล่นซ้ำไปซ้ำมามันก็เริ่มไม่สนุก 2. ความกดดันจากการแข่งขัน ใครเล่นแรง เกมแนว FPS หรือ MOBA น่าจะเข้าใจบางทีเกมที่ควรสนุกกลับกลายเป็นความเครียดต้องไต่แรง ต้องมีแรงดีๆ ถ้าแพ้ก็คือหงุดหงิด 3. ตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป เช่นอยากได้ Platinum Trophy ทุกเกมต้องเล่นให้ 100% หรือฟาร์มของสุดเทพ ถ้าเล่นไปแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวมันก็หมดไฟได้ง่าย 4. Daily Quest กลายเป็นภาระ หลายๆเกมชอบมีระบบ Daily Quest Battle Pass ที่ต้องทำทุกวันตอนแรกก็สนุกนะ แต่เล่นไปนานๆกลายเป็นเหมือนภาระที่ต้องทำ 5. สมองล้าใช้พลังงานไปกับเกมมากเกินไป บางคนเล่นเกมเป็นเวลานานๆโดยไม่พักเลย สมองมันล้าแต่เราไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีคือหมดไฟไปแล้ว โอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มหมดไฟไปแล้ว เราจะทำยังไงให้กลับมาสนุกกับเกมได้อีก มีหลายวิธีเลยนะ 1. พักจากเกมบ้าง หยุดเล่นเกมไปสักพักไม่ต้องแตะเกมเลยสัก 2-3 วัน หรืออาจเป็นสัปดาห์ก็ได้ ออกไปทำอย่างอื่นเช่นดูหนังออกกำลังกายหรือหากิจกรรมใหม่ๆทำ 2. ลองเปลี่ยนแนวเกม ถ้าเล่นแต่ FPS ลองไปเล่นเกมแนวอินดี้หรือเกมเนื้อเรื่องดูบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ บางคนเล่นแต่เกมหนักๆ เช่น Souls-like หรือ MOBA ลองเปลี่ยนมาเล่นอะไรเบาๆ สนุกๆ ดู 3. เลิกกดดันตัวเอง ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องแรงหรือกฎของเกมมากเกินไป ลองเล่นแบบสบายๆ สนุกกับเกมแบบที่มันเป็นไม่ต้องแปลทุกอย่าง 4. เล่นกับเพื่อน บางทีเกมที่น่าเบื่อถ้าเล่นกับเพื่อนจะสนุกขึ้นมาก ลองชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันจะได้มีคนคุยมีมุกตลกเฮฮา 5. จัดเวลาการเล่นให้สมดุล อย่าจมอยู่กับเกมมากเกินไป ลองกำหนดเวลาการเล่นเช่นเล่นแค่ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน แล้วใช้เวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่น สุดท้ายแล้ว ภาวะหมดไฟในการเล่นเกมเป็นเรื่องธรรมดามากๆ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเกมแล้วนะ แต่บางทีมันแค่ต้องการการรีเซ็ตนิดหน่อย ถ้าตอนนี้ใครรู้สึกหมดไฟ ลองหยุดพักลองเปลี่ยนเกม หรือหาอะไรใหม่ๆทำ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราจะกลับมาสนุกกับเกมได้อีกครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยหมดไฟในการเล่นเกมกันบ้างไหม ถ้าเคย แล้วแก้ปัญหายังไง มาแชร์กันได้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าบ๊ายบาย